ตำนานเขาหน้ายักษ์ เขาหน้าราหู ณ ดินแดนลุ่มน้ำพุมดวง อันโอบล้อมด้วยขุนเขาและป่าดงพงไพรของย่านยาว
มีภูเขาลูกหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน ชาวบ้านเรียกกันมาช้านานว่า เขาหน้ายักษ์ หรือเขาหน้าราหู เพราะรูปลักษณ์ของหน้าผาด้านหนึ่ง ดูราวกับใบหน้าของยักษ์ตนใหญ่ ที่กำลังอ้าปากกลืนดวงจันทร์ในคืนเดือนดับ ยามค่ำคืน เมื่อแสงจันทร์ส่องกระทบหินผา เงาดำที่ทอดลงมาบนพื้นก็ชวนให้ผู้คนขนลุก เหมือนสายตายักษ์กำลังจับจ้องมองลงมาจากฟากเขา
ตำนานเล่าขานกันว่า ในกาลก่อน ดินแดนแห่งนี้มีเจ้าเมืองผู้ทรงเดชชื่อ พ่อขุนย่านยาว ปกครองผู้คนด้วยความยุติธรรม
แต่ในช่วงเวลานั้นมีพญายักษ์ตนหนึ่งนามว่าราหูขุนเขา อาศัยอยู่บนยอดดอยสูง มันหลงไหลในรัศมีของพระจันทร์ และมักจะพ่นหมอกควันกลืนแสงเดือนให้มืดมิดทั่วแผ่นดิน
ผู้คนหวาดกลัวและเข้าใจว่าราหูขุนเขาคือเจ้าแห่งรัตติกาล ผู้กลืนกินความสว่างและสาปให้ผู้คนต้องอยู่ในความมืด
พ่อขุนย่านยาวเห็นความทุกข์ของชาวบ้าน จึงตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มน้ำพุมดวง แล้วขึ้นเขาไปเผชิญหน้ากับพญาราหูขุนเขา
ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด ฟ้าร้องคำราม ดินสะเทือน น้ำในลำธารกลายเป็นสีคล้ำ
แต่สุดท้ายพ่อขุนสามารถใช้พระขรรค์ศักดิ์สิทธิ์ ฟันราหูจนร่างยักษ์ล้มลง ภูผาทั้งลูกสั่นสะเทือนและแตกเป็นรอยลึก ประเหมือนรอยหน้าของยักษ์ที่ยังจ้องมองลงมาจากฟากเขา ว่ากันว่าหลังจากสิ้นชีวิตพญาราหูขุนเขาได้สาปคำสุดท้ายไว้ว่า ตราบใดที่แสงจันทร์ยังส่องเหนือย่านยาว วิญญาณของข้าจะยังอยู่ในเงาภูเขา
นับแต่นั้นมา ทุกครั้งที่เกิดจันทรคราส ชาวบ้านจะได้ยินเสียงคล้ายคำรามเบาๆดังมาจากเขา และบางครั้งแสงจันทร์ก็ถูกกลืนหายไปในหมอกดำเพียงชั่วขณะ ชาวบ้านจึงเชื่อว่าเป็นเวลาที่ราหูขุนเขากลับมาดื่มแสงเดือนอีกครั้ง
ปัจจุบัน เขาหน้ายักษ์กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนในย่านยาว ชาวบ้านมักนำดอกไม้ ธูปเทียนและเครื่องเซ่นไปบูชาในคืนเดือนดับ เพื่อขอพรให้พ้นเคราะห์และมีโชคลาภ
บางก็ว่าหากตั้งใจฟังในคืนเงียบสงัด จะได้ยินเสียงยักษ์พึมพำรำพึงอยู่ในลมหายใจของภูเขา เตือนให้ผู้คนระลึกถึงความศรัทธา ความกล้า และการอยู่ร่วมกันของมนุษย์กับธรรมชาติ ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในตำนานแห่งเขาหน้าราหูแห่งนี้